สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อยู่นาพี่น้อง อยู่นาเลี้ยงงัว งัวตัวที่มันเจ็บขาแหละพี่น้อง มันบ่เซาจักเทื่อ กระเพวกระเพวอยู่ ก็เลยออกมาจูงเลี้ยงตามคันนาเนาะ ครึ้ม ฝนตก อันนี้ก็ครึ้ม ตกหากะหย่านี่เนาะ คันสิตัดก็บ่มีคนตัดให้ เพราะว่าแฟนกับอีพ่อเพิ่นไปอันนั้น เพิ่นไปตัดไม้หลาขายเนาะ พอได้เงินใช้ เพื่อสิอิ่ม สมาริก อยู่นาทำไมไม่จูงวัวเลี้ยงฮะ ฝนริน เมื่อคืนนี้ริน แล้วก็มาหว่างเช้า ตอนเช้า แล้วก็หากะสะเมือง แต่ว่ากะครึ้ม กะคงสิยังตกอยู่เนาะ ส่วนทางอื่นกะยังตกอยู่หั้นแหละพี่น้อง ส่วนทางอื่น กิน กัดเขาหลายๆ จ่อยจ่อยเนาะ งัวคนอื่นน่ะ เห็นว่ามันตุ้ยกะเขาอันนั้น เขาฉีดยาให้พี่น้อง ฆ่าแม่ท้องบ่ หรือแบบฆ่าแบบพวกพยาธิมันหั้นนะ มันเลยตุ้ยเนาะ โอ้ แพงแท้ๆ งัวตัวนี้จักลูกเลย บ่ได้ถามอีแม่ สาวแมงปอก็บ่ฮู้กัน จ่อยแฮง ส่วนหมูก็อยู่โคกพู้นแหละ เอาไปโคกเบิด ว่าไงสมาเด็ก กินไข่เป็ด ไปหาลักกินไข่เป็ด ไข่เป็ดในเฮือนบ่ได้ยัง ลักคาบไป ดื้อ ยังอีกตัวหนึ่งค่ะ ออกลูกมาอีกสี่โตพี่น้อง ลูกมัน กินกัดพวดพวดอิ่มไวๆ เบิ่งตัวน้อยๆหนึ่ง ส่ำนี่คันขายกะ มันจ่อยเนาะ งัวนี่มันจ่อย ขายนี่ 10,000 ได้บ่ อีกอย่างคันงัวเฒ่าแล้วกะ 7-8 พัน เขาซื้อได้พี่น้องเอ้ย งัว นอกจากตุ้ยๆ พีๆ โอ้ ได้อยู่ เต็มเถิกได้ คันโตเถิกก็ได้ ตุ้ยๆ พีๆ เต็มเถิกก็จะได้อยู่ประมาณ 14,000 15,000 16,000 บ่ กิน หญ้าบ่อึดบ่อยาก เกี่ยวข้าวจักหน่อยกะตุ้ย ตกแล้งจักหน่อยกะจ่อยอีกแล้ว งัว จ่อยนำหยัง จ่อยนำบ่มีหญ้า นับมื้อแฮ่งสิ แบบว่าสิบ่มีหญ้าให้งัวกินเลยหั้นนะ ข้าวก็บ่งาม ขะเยงขะย่างไป กินนี่แล้วนี่ หญ้าดกสุมสุอยู่ สิย่างไปไวหลาย กินหญ้าขี้โลกงัว หญ้าบ่อึด กินย่างเลย กินแล้วยืนเบิ่งเก่านะกว่า หญ้าบักหลายหนึ่ง กินมันเพียนๆ แน่ เว้าคือโตสิได้กินคู่มื้อนี่แหละ หญ้าดกๆ ว่าสิ มื้อใดดุกะจูงเด้ มื้อใดบ่ดุกะผูกไว้เด้ กินแต่เหิงแล้วยังบ่อิ่มอยู่ กัดกินแต่ปลายมัน โอ้ย หญ้าบืดบ่อยากลูกพี่ เจ้าก็กัดหลายๆแน่ เบิ่งยังกกโวกอยู่ฮะ แนวกินแล้วก็ขี้ฮะ ขี้ในหั่นฮะ กินอิ่มๆจังขี้บัดเดียว <laughs> รู้ไหมว่าคนจูงมันเหนื่อยนะ <laughs> เข้าใจหรือเปล่า ฮะ เข้าใจบ้างไหม คนเลี้ยงก็เหนื่อยนะ ถ้าจะปล่อยไปเลยก็กลัวจะไปกินข้าวเขา กัดกินนะหญ้าวืดบ่อยากนั่นน่ะ อาสิเบ็ดไปใส่หลายอันหญ้าแห้งๆ อันบ่อนละเส้นสองเส้นฮะ อันมันมีบักดกนะบ่กินน่ะ เลือกกิน สั่นแม่ สั่นแม่ เอ้ย จักหน่อยเอายางกระติ้วดิหนีบหัวเมียนดอกเนาะพี่น้อง ยางกระติ้วหัดหัวเมียนเด้อ โอ้ย เล่าใส่เล่าใส่โลด อิ่มไวก็ออกไว รู้จักไหมมันแดดร้อนแล้วจ้า ฮ้อนนะเด้อนี่เด้อ ข้าน้อยฮ้อนแดดเลยเด้อ ท่านเอ้ย เจ้าสิกินเลือกหญ้าอยู่นี่บ่ ข่อยบ่ได้ดุจูงจะเด้อ กิน อย่าเลือกหญ้า หญ้าก็คือกันเบิดหั่นล่ะ มันยังก็โวก แดดฮ้อนได้นี่ สิได้พาออกเลยได้ หัวพุงใหญ่แท้บ่เห็นตุ้ย กินหลายแท้บ่เห็นตุ้ยจักเทื่อ มากินนี่ โง่มา เออ กัดเลิกๆ แงดแงดแต่ปลายมัน วัดโธ่ ตอกหลักไว้นี่หลักเดียวดอกจังหน่อย ไอ้ชิมเลือกกินหญ้าอยู่ บ่ต้องฟังเสียงหมู่ฮ้องหากินนะ เขาก็ไปกินหญ้าเขา กินมึงนะ บอกให้เลี้ยงงัวมีเลี้ยง โอ้ย โอ้ กินไหมครับ ถ้าไม่กินก็ออกครับ ไม่ได้ดุจูงนะครับ แดดครับ ไป บ่กินแล้วออก บ่กินแล้วจ้า บ่กินแล้วก็ต้องออก บ่อิ่มตายอยากเลือกหญ้า แดดฮ้อนเด้นี่ บ่กินก็บ่ต้องกิน ใจหายเลยเด้อ มันฮ้อนได้ เมื่อยใจดีเลยเด้อ ให้กินหญ้าเที่ยวแต่ซึง พวกมันหิวหญ้านี่ ไข่แน่ มันไม่ชอบกินหญ้าค่ะ มันชอบยืนซึง ผูกมันไว้แถวน้ำมันนี่แหละ หาแห่นกินหญ้าแห้งๆ นี่แหละ ต้องกินดอกหญ้าดกค่ะ มันไม่เหมาะสม โอเคพี่น้อง เดี๋ยวผูกงัวก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อ บ่ต้องย่างไปนะ เฮ้อ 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 บ่ต้องกินดอกหญ้า แห่นกินหญ้าแห้งๆ นี่แหละ หญ้าดกๆ ไม่ต้องกิน เดี๋ยวผูกงัวก่อนพี่น้อง แดดแล้ว แหมแล้ว